เทคนิคการถ่ายทิวทัศน์ให้ดูน่าสนใจต้องดูคลิปนี้ครับ โดยเฉพาะการถ่ายทะเลหมอกมี 2 วิธีครับ วิธีแรกคือถ่ายวิดีโอแบบปกติตั้งทิ้งไว้นานๆ 10-15 นาที เราก็จะได้วิดีโอแบบนี้มาครับ ซึ่งสังเกตว่าการเคลื่อนไหวของหมอกเนี่ยมันจะช้า ให้เรานำเข้ามาปรับในแอป CapCut เลือกไปที่ Footage Video เลือกความเร็วด้านล่าง เลือกปกติ ปรับเร่งความเร็วไปทางขวา ผมจะปรับไปที่ประมาณ 5x ครับ ซึ่งวิธีแรกนี้ในการถ่ายวิดีโอจะใช้ความจำ memory เยอะ และต้องมาทำในแอปเพิ่มอีกทีหนึ่งปรับเสร็จแล้วกดไปที่ 1080 ด้านบน ปรับอัตราข้อมูลรหัสไปทางขวาให้สุด หากใครอยากได้คุณภาพที่ดีขึ้น ก็ให้ปรับความละเอียดด้านบนสุดไปทางขวาเช่นกันครับ แล้ว Export เราก็จะได้วิดีโอประมาณนี้ครับ แต่ถ้าอยากง่ายกว่านั้นให้ทำตามนี้เลยครับ ให้เลื่อนไปที่เมนูอื่นๆ เลือกไปที่ Hyperlapse ตั้งค่าด้านบนง่ายๆตามนี้เลยครับ ความละเอียดให้ตั้งเป็น UHD ตั้งเวลาเป็น Infinity และใช้โหมด Auto แต่สิ่งสำคัญทั้งหมดนี้เราต้องใช้ขาตั้งกล้องด้วยนะครับ เมื่อพร้อมแล้วก็กดบันทึกได้เลย การทำงานของวิดีโอ Hyperlapse นั้นจะย่อจากเวลาจริง 30 วินาที ให้เวลาในวิดีโอของเราเหลือแค่ 1 วินาทีครับ ทีนี้ก็ขึ้นอยู่กับว่าเราจะตั้งเวลาไว้นานเท่าไหร่ ก็คูณเอาได้เลยครับ วิธีนี้จะช่วยประหยัด memory ในเครื่อง และทำให้ทำงานง่ายมากขึ้นครับ เท่านี้เราก็จะได้วิดีโอแบบนี้ครับ เพื่อนๆมีความคิดเห็นยังไงกันบ้างครับ เทคนิคดูดีมีอีกเพียบ อย่าลืมติดตามไว้ด้วยนะ